นานเท่าใดที่เมื่อหลังจากเสียชีวิตแล้วจะ ได้กายใหม่ นะหลังจากเสียชีวิตก็มีสอง ขั้นตอนก็คือมีกายแตกทำลายกับชีวิตแตกทำลาย นะ พอชีวิตแตกทำลายคือวิญญาณ สัตว์ปล่อย การยึดถือ พอสัตว์ปล่อยการยึดถือใน ชีวิตนั้นแล้วเนี่ยนะ เวลาวิญญาณ จิตมโนวิญญาณเนี่ยเกิดดับ ด้วยความที่สัตว์ยังมีฉันทะราคะนันทิตัณหาใน วิญญาณเนี่ย ก็จะเข้ายึด นะ จิตมโนวิญญาณอันใหม่ต่อไป จะได้กายใหม่กี่วันกี่ชั่วโมงอันนี้ก็แล้วแต่อัตภาพ นะหนึ่งแล้วแต่การปล่อยการยึดถือของสัตว์นั้นนะสัตว์นั้นจะปล่อยการยึดถือเมื่อไหร่เวลาพระเจ้าไม่ได้ บอกไม่ได้บัญญัติไว้ตรงนี้ แล้วแต่อุปทานความยึดมั่นแต่ละคนคงไม่เท่ากัน แต่ในความเป็นสัตว์เนี่ยเวลา จิตดับปุ๊บเนี่ยสัตว์ยังมีความพอใจอวิชชายังไม่หมด ความพอใจในจิตมโนวิญญาณยังมีอยู่ก็จะเข้ายึด มโน นะหรือยึดวิญญาณดวงใหม่เลย ถ้ารูปแตกสลายแล้วขันธ์ที่เหลือทั้งสี่ จะจำถึงตัวตนได้หรือไม่ขันธ์ที่เหลือทั้งสี่เป็นธาตุตามธรรมชาติ มันไม่ได้จะจำอะไรมันไม่ใช่ชีวิตนะมันเป็นธาตุ ขันธ์ที่เหลือทั้งสี่นั้นจะถือเป็นกายใหม่ได้หรือไม่ อยู่ที่วิญญาณไปปฏิทิตังหรือไม่ สีอะไรเป็นตัวกำหนดว่าจะได้ไปเกิดใหม่ที่ไหน ใช่ความคิดสุดท้ายไหมนะ ความคิดคือผลลัพธ์ที่ได้แล้ว คำถามของเราเนี่ยอะไรเป็นตัวกำหนดนะมันเกิดก่อนความคิดนะ นั่นคือตัว อนุสัย หรืออุปนิสัยที่เรียกว่า อกุศลมูลหรือกุศลมูลที่ สัตว์นั้นยังตัดไม่ขาด ตัวไหนมีกำลัง ทำให้ อกุศลธรรมเกิดต่อเนื่องหรือให้กุศลธรรมเกิดต่อเนื่อง สัตว์ก็จะยังอัตภาพ เป็นไปตามอารมณ์นั้นต่อไป ถ้าจริงหรือไม่ที่มีใครสักคนพาเราไปตัดสินกรรมต่างๆที่กระทำมา แล้วจึงจะกำหนดว่าเราไปเกิดที่ใด นะ อันนี้ถ้าเข้าใจเรื่องจิตมโนวิญญาณก็จะ หมดปัญหาตรงนี้ทันที อันนี้ต้องไป ดูเรื่องที่เปิดทำเรื่องจิตมโนวิญญาณไปนะปีนั้นทั้งปีก็คุยกันเรื่องนี้แหละนะ ผู้ถามขอโอกาสนี้ในการขอบคุณพระอาจารย์คึกฤทธิ์และภิกขุทุกรูปทีมงานทุกท่านในวัดนาป่าพงที่นำคำสอนพระเจ้ามาเผยแผ่ ให้กับพวกเราผู้ถามรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้เห็นคนมาสนใจในคำสอนของพระพุทธเจ้าจำนวนเพิ่มขึ้น เรื่อยๆ ผู้ถามได้ศึกษาและปฏิบัติตามพุทธวจนะมาตั้งแต่ปี 2555 นะ ศรัทธาในการตรัสรู้ของตถาคตนั้นก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นทุกวัน ผู้ถามและเพื่อนๆรู้สึกว่าเป็นโชคดีอย่างยิ่งที่ได้พบคำสอนที่แท้จริง และที่พวกเราไม่เสียโอกาส จากการได้เกิดเป็นมนุษย์ และไปศึกษาคำสอนที่ บิดเบือนไป นะ ด้วยความเคารพอย่างสูงมัคคานุคาจาก LA แคลิฟอร์เนียอเมริกาปลผู้ถามสามารถอ่านภาษาไทยได้แต่เขียนไม่ได้ สามารถตอบคำถามเป็นภาษาไทยได้ครับ ข้อที่สอง จาก อเมริกาเหมือนกัน แคลิฟอร์เนียเหมือนกัน คงคนละเมือง สัมมาสมาธิอันเป็นอริยะต้องปฏิบัติอย่างไร ก็คือ ปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์8นะเช่นสัมมาสังกัปปะ ที่เราคอยละทิ้งความ คิดในทางการปฏิบัติเบียดเบียนอยู่ตลอดเวลา ขณะที่เรากำลังทิ้งความ คิดอกุศลอยู่ตลอดเวลาเนี่ย ก็ เป็นสัมมาสมาธิอันเป็นอริยะแล้วนะ ตรงบอกว่าสมาธิของเธอนั้นเป็นสัมมาสมาธิ ความเพียรของเธอนั้นเป็นสัมมาวายามะสติของเธอนั้นเป็นสัมมาสติความเห็นของเธอก็เป็นสัมมาทิฏฐิ นะ ดังนั้นทุกครั้งที่ประพฤติอริยมรรคมีองค์8ข้อใดข้อหนึ่งเนี่ย มรรค มีองค์8ในข้ออื่นๆก็จะ เป็นบริวารแวดล้อมมา